สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปุ้ย Story ครับ อยู่ในช่วงของการรีวิวสินค้าจาก Shopee นะครับ ช่วงนี้ก็จะรีวิวสินค้าที่เป็นเกี่ยวกับเสื้อผ้าหรือว่าเครื่องแต่งกายนี่แบบรัวๆกันเลยนะฮะ ใกล้จะปลายปีแล้วก็ต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวกันนะฮะ วันนี้จะรีวิวเสื้อเชิ้ตนะครับลายสก๊อตสีแดงแจ่มแจ๋ตัวนี้นะครับที่ผมกำลังใส่อยู่นะเพื่อนๆตัวนี้เป็นแบรนด์ของคนไทยนะฮะ ชื่อแบรนด์ว่าตากะยาย ตอนแรกผมก็งงอยู่พยายามอ่านนะก็คือเขาเป็นภาษาอังกฤษไง <laughs> แต่กว่ากว่าที่จะรู้ว่าอ๋อนะฮะชื่อตากะยายเออชื่อน่ารักดีนะครับ เป็นแบรนด์สินค้าจากคนไทยเองเลยนะครับ ร้านเขาอยู่ที่สุราษฎร์ธานีโอ้อยู่ไกลเลยนะฮะแต่นะครับผมใช้เวลาสั่งซื้อสินค้าตัวนี้นะครับ จากใต้เนี่ยขึ้นมาสู่อีสานเนี่ยสามสามวันถึงสี่วันราวๆนี้ก็ถือว่าส่งเร็วนะครับทุกคนอ่ะผมบอกราคาไว้ก่อนนะครับเผื่อเพื่อนๆได้สนใจตามรอยผมนะครับ แล้วก็จะแปะลิงก์ร้านค้าเอาไว้ในคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ในใต้ชื่อคลิปนี้ ตัวนี้ สองร้อยหกสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ ราวๆนี้อาจจะมีช่วงโปรโมชั่นช่วงลดแลกแจกแถมยังไงก็ไปติดตามร้านค้าเขาดู เอาง่ายๆครับว่าค่าส่งรวมกันเนี่ยสามร้อยนะครับ ได้ใส่เสื้อตัวนี้เลยรอของไม่เกินสี่วันแน่ๆทุกคนอ่ะเดี๋ยวหมุนให้สักรอบกัน หมุนให้ดูสักรอบกันดิ ตอนแรกไม่คิดนะครับว่ามันจะรู้สึกว่าประทับใจ ผมบอกตามตรงไม่ได้แอปเลยนะ คือผมสั่งมาสองตัวพร้อมกันนะครับไอ้ตัวหนึ่งที่ผมรีวิวไปเมื่อคลิปที่ผ่านมานั้นเป็นของจากประเทศจีน ราคาอยู่ในเรทเดียวกันนะครับ ประมาณสองหกสองเจ็ดนะฮะ แต่ตัวนั้นจะเป็น อ่าเป็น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 ไซส์เดียวกันด้วยนะฮะ ก็คือเป็น สอง เอ็กซ์ แอล อันนี้ก็เป็น สอง เอ็กซ์ แอล เหมือนกันนะครับ แต่นะฮะ ตัวนี้ถ้าเอาเรื่องความประทับใจเมื่อเทียบกับตัวนั้นก็คืออย่างแรกเลยนะฮะ ยังไม่ได้ดูความสวยความงามนะ ใส่เข้าไปแล้วรู้สึกสบายตัว รู้สึกว่าเนื้อผ้ามันนิ่มดี นี่มันผมแปลกประหลาดนะ ปกติเวลาใส่เสื้อลายสก๊อตเนี่ยผมเคยผมเคยมีเสื้อทรงเนี้ยก็อยู่หลายตัวนะครับในที่ผ่านมา แต่จะไปสั่งซื้อเอาตามตลาดนัดตามร้านค้าริมทางอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีเนื้อผ้าที่มันแข็งๆกระด้างกระด้างออกบางๆหน่อย เวลาใส่เข้าไปโดยเฉพาะ ต้องแบบเจอเหงื่อเจออะไรมันเหนียวๆตัวหน่อยนึงเนี้ยรู้สึกไม่สบาย นะครับ แต่เจ้าตัวนี้ใส่เข้าไปปุ๊บ หลับตาปุ๊บรู้สึกว่าทำไมมันเหมือนกิเอ่อมันเหมือนเสื้อราคาแบบราคาหลายร้อยอะ ทั้งที่ในในในเรทเนี้ยก็ประมาณสองร้อยหกสิบเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้แพงเลย แต่ความรู้สึกกลับดูแพงนะฮะ อ่าความประทับใจแรกก็คือนี่แหละครับ เรื่องของการใส่แล้วสบายเนื้อสบายตัว ต่อมาก็คือเนื้อผ้าเนี่ยบางไหมไม่บางฮะ อาจจะเป็นในจุดนี้ก็ได้นะครับ ที่มันรู้สึกสบายตัวคือถ้าผ้าบางๆแล้วมันแข็งๆเนี่ย มันจะรู้สึกกระดากกระดากนิดนึงนะครับเขาบอกว่าเป็น cotton twin นะฮะ ก็เลยเออนะไม่ไม่ไม่แปลกใจเลยที่เป็นแบบนั้นจริงๆ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นยูนิเซ็กคือดีไซน์มาสำหรับทั้งผู้หญิงและผู้ชายใส่ได้ ทีนี้ผมเนี่ยเป็นคนที่เวลาใส่เสื้อแบบเนี้ยผมต้องการเสื้อที่มันเข้ารูปนะฮะ แต่ไอตัวที่ผมผมสั่งมาจากประเทศจีนตัวนั้นโอเคแหละมันก็มีจุดเด่นของมันอยู่หลายแบบนะครับจุดแปลกที่ชอบเนี่ยแต่จุดที่ผมไม่ชอบก็คือเรื่องของทรงแต่เจ้าตัวนี้กินขาดเลยครับเพราะว่า มันเข้ารูปดี เนี่ยนะฮะเข้ารูปคือปกติเนี่ยเวลาใส่ สอง เอ็กซ์ แอล เนี่ย ตามที่เคยมีประสบการณ์ในการซื้อจากที่อื่นมานะ แขนมันจะห้อยนิดนึงนะครับเนี่ยตรงจักแร้เนี่ย มันจะว่า หย่อนหย่อนลงหน่อยนึงเวลาใส่แล้วมันรู้สึกว่าเหมือนเราเป็นคนอ้วนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยจะรู้สึกเออทำไมมันมันมันดูเทอะทะแต่พอใส่ตัวนี้เข้าไปปุ๊บ อืมผมแล้วคิดถึงสมัยผมทำงานประจำเลยนะฮะเมื่อก่อนสมัยก่อนนี่ล็อกในนะถ้าใส่เสื้อแบบนี้แล้วก็ล็อกในเนี่ยจะได้เลย นะครับจะจะดูแบบว่าทะมัดทะแมงขึ้นประทับใจในรูปทรงนะครับรูปทรง นะฮะสี เห็นเขาบอกว่าไม่ตกง่ายๆนะก็ไม่รู้จะจริงไหมนะฮะต้องอันนี้ต้องลองแต่บอกไว้เลยครับว่าสีแดงเนี่ยแบบว่าสีสดดีมากครับ สีสดแบบนี้ก็คือชอบเลย แขนเป็นยังไงแขน ผมเนี่ย body ของผมเนี่ยเป็นคนที่ใส่หาเสื้อที่แบบว่าไซส์ที่ว่าที่มันพอดีเป๊ะๆจริงๆเนี่ยลำบากบอกตามตรงครับ นี่แขนฮะ คือเราสูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบนิดๆแล้วก็หนักประมาณเจ็ดสิบสอง ดังนั้นผมเคยใส่เสื้อทรงนี้เนี่ยถ้าเป็น เอ็กซ์ แอล ก็จะดูเล็กไปหน่อยนะครับดูแบบฟิตๆดูแบบว่าอึดอัดหน่อย พอเป็น สอง เอ็กซ์ แอล ไอ้ตัวนี้ก็จะหย่อนก็จะดูใหญ่จะโคร่งหน่อยนึงไอ้ตัวนี้ก็จะยาวไป แต่นี่ฮะนี่คือความประทับใจของตัวนี้ว่าโอ้โหผม ตากับยายเดี๋ยวเราจะเจอกันอีกแน่ๆฮะอีกหลายตัวเลยล่ะเกิดความประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกตัวแรกในแบบนี้เนี่ยมันพอดีฮะ ตัวนี้มันพอดี รู้สึกอย่างนั้นจริงๆคือคือไม่ต้องให้ใครมาตัดสินหรอกฮะเราเราใส่แล้วเรารู้สึกว่าเรามั่นใจเนี่ยตรงนี้มันมันก็พอดีเลยมันชายของมันเนี่ยไม่ได้ว่ายาวลงไปมากนะครับ เห็นไหม ใช่ตรงนี้ก็ไม่หย่อนไม่อะไรปุ๊บเลยนะฮะเนี่ยต่อให้ผมน้ำหนักขึ้นสัก สามสี่ กิโลผมก็โอเคนะใส่ได้สบาย นะฮะสำหรับไซส์นี้นะ สอง เอ็กซ์ แอล ครับ คือถ้าไซส์เล็กกว่านี้ก็จะราคาถูกลงไอ้ที่ผมบอกว่าเป็นสองร้อยหกสิบเนี่ยก็คือ สอง เอ็กซ์ แอล ครับหรือว่า เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล คือเขามีตั้งแต่สามสิบหกถึงห้าสิบสี่เอาง่ายๆว่า ยูนิเซ็กเนี่ยเสื้อผ้าสไตล์นี้ทรงนี้หมายความว่าเขาดีไซน์มาสำหรับทั้งผู้หญิงและผู้ชายใส่เขาบอกว่ามีตั้งแต่สามสิบหกนิ้วจนถึงห้าสิบสี่นิ้วนั่นหมายความว่าสุภาพสตรีตัวเล็กๆเอวบางร่างน้อยไปจนถึงผู้ชายตัวโตๆใหญ่ๆหุ่นหมีหน่อยเนี่ย ใส่ได้สบาย นะครับทุกคนอ่ะใครชอบเหมือนผมบ้างอ่ะผมว่าผมโดนใจบอกตามตรงนะฮะ ต้องมีต้องมีอีกนะฮะเรามีหลายสีด้วยนะครับไม่ใช่มีแต่สีแดง เราอยู่บ้านไร่ปลายนาแบบนี้เนี่ยแต่งตัวสไตล์นี้ก็น่าจะน่าจะเข้ากันดีนะอีกอย่างก็คือผมก็ใส่แบบนี้มาตลอดแล้วเพราะว่ามันมันสบายตัวดีนะฮะมันไม่ได้ร้อนไม่ได้อะไรนะครับอากาศในบ้านเราเนี่ยโอเคนะเอาใครอยากจะตามรอยผมนะครับลองหาเสื้อแบรนด์ตากะยายแบรนด์ของคนไทยครับอุดหนุนสินค้าไทยเนี่ยนะฮะก็ เดี๋ยวลิงก์ด้านล่างนะครับเพื่อนคลิกเข้าไปไปดูได้หรือว่าจะเป็นใต้ชื่อคลิปนี้นะครับทุกคนมาลองดูสักตัวซิว่าจะดีเหมือนกับที่ผมโม้ให้ฟังหรือเปล่าแต่บอกว่าเยี่ยมจริงๆไม่ได้โกหกครับ